สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ วันนี้ยังไม่มีหัวข้อมาให้ไพ่ของแม่หมอสองสำรับนี้นะคะ ในการตั้งหัวข้อคลิปแล้วกันนะคะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้ กำลังอบอวลไปด้วย จะเรียกว่า ความสงสัยก็ไม่เชิงนะ แต่มันก็มีความสงสัย มันมีความใฝ่รู้ มันมีความรู้สึกว่าคุณกำลังสัมผัส บางอย่างได้ และในการสัมผัสบางอย่างได้เนี่ยของคุณนะ คุณเหมือนเห็นตัวเองชัดขึ้นน่ะ เห็นตัวเองชัดขึ้นจากที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นตัวเองชัดขนาดนี้มาก่อน ในวันนี้คือเห็นตัวเองชัดขึ้น แล้วก็มีความ โดดเด่นนะ เฉพาะตัวเองมากๆเลย มีความโดดเด่น มีพลังงานวิเศษบางอย่างในตัวของคุณน่ะ โดยที่คุณรู้แล้วว่าคุณมีดีอะไร คุณรู้ว่าคุณมีความสามารถอะไร คุณรู้ว่า อะไรเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ และคุณเห็นบางอย่างในตัวเองชัดเจนขึ้น มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ในตอนนี้ก็พยายามเอาทักษะ skill ความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ย เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน เข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการดำรงชีวิต ถ้าเป็น สถานการณ์ของกราฟอะ มันจะเป็นกราฟนิ่งๆอ่ะมันจะเป็นแบบ ที่มันแบบเนี่ยนิ่งๆอ่ะที่มันไม่มีขึ้นดิ่งขึ้นดิ่งลงอ่ะมันเหมือนไซด์เวย์ไปตลอดอย่างเงี้ย มันเป็นกราฟแบบนั้นอ่ะมันเป็นกราฟที่แบบติ๊ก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 ถึงมันจะมีการขับเคลื่อนมีการกระตุกอยู่บ้างแต่ก็เป็นการกระตุกที่แบบเสมอเสมอตัว กำลังใช้ชีวิตในแบบที่ระมัดระวังตัวเองด้วยแล้วก็ไม่กระตกกระตากนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้หวือหวาอะไรแล้วไม่ได้แบบ toxic อะไรมากมาย เรียนรู้การใช้ชีวิตค่อยๆเป็น ค่อยๆไป คือนิ่งมากอะประมาณนี้นะ คือนิ่ง คอยดูสถานการณ์ซ้ายขวา คือเป็นคนที่มีสติอะเป็นคนที่มีสติ แต่ก็ไม่ได้เป็นสติที่แบบเย็นชาอะไรไม่ใช่นะ เหมือนรู้เนื้อรู้ตัว แล้วก็คอยเฝ้าดูความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเอง มีความสุขก็โอเค โอเค เรารู้สึกดีกับเรื่องนี้ รู้ว่าตัวเองมีความสุข พอเราเริ่มกังวล เราเริ่มทุกข์รู้อีกว่าเรากำลังทุกข์แล้วนะ เนี่ยมันเป็นความ balance แบบนั้นนะ มันเป็นความนิ่งในแบบ ที่ทรงคุณค่า ความนิ่งในแบบที่ทรงคุณค่า ประมาณนี้เลย แล้วแถมเห็นอะไรบางอย่างในตัวเองด้วย คุณอะเห็นอะไรบางอย่างในตัวเองที่พิเศษ พิเศษเรียกได้ว่าเห็นของดีของตัวเอง ที่ไม่ได้วัดค่ากับคนอื่นเลยอะแล้วคิดว่าของดีตรงเนี้ยคือมันก็แน่กว่าคนที่เรารู้จักแหละเออคุณรู้สึกแบบนั้นน่ะ สิ่งที่คุณมีอ่ะของดีในตัวคุณอ่ะมันก็คือเรียกได้ว่าไม่เหมือนคนอื่นในแวดวงที่คุณรู้จักณตอนนี้ มันอาจจะมีของดีที่แบบเดียวกับคุณน่ะ ในอีกมุมหนึ่งของโลกหรือมุมหนึ่งของจังหวัดหรือที่ไหนก็แล้วแต่ แต่ณที่ในสังคมของคุณไม่มีแบบนี้ ความคิดของคุณเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วคุณกำลังสนุกและกำลังจับ ความเคลื่อนไหวในการพัฒนาจิตวิญญาณ นี่คือพลังงานของคุณนะ แล้วไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมคะ หกเหรียญ หกเหรียญราชาถือเหรียญ สี่ถ้วย แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า ใต้สำรับเป็น The Empress เหมือนคุณรอจังหวะ แม่หมอว่าตอนนี้คุณนิ่งเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ว่านิ่งแบบ เฉยชาอย่างที่บอกไป ในการนิ่งของคุณเหมือนกันการวางกลยุทธ์อะ เหมือนการวางกลยุทธ์ ในการใช้ชีวิต ไม่รู้จะมีนักเทรดเข้ามาในวันนี้หรือเปล่า เพราะแม่หมอไปนึกถึงนักเทรด พลังงานของนักเทรดอะจริงๆเข้ามานะ แต่คนที่ไม่ได้เทรดอะไม่คือ อย่าพึ่งอะไรนะ <laughs> อย่าพึ่งอะไร เพราะแม่หมอจะเจาะจงถึงเขาก่อน จะเจาะจงถึงเขาก่อน ว่าตอนนี้ความรู้สึกของคุณน่ะจะเหมือนกราฟเพราะแม่หมอบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะ จะเหมือนกราฟที่มันกำลัง sideway ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง ช่วง sideway เป็นช่วงที่คุณเข้าใจไหม เป็นช่วงที่แบบใจคุณน่ะตุ้มๆต่อมๆจะอยากรู้ว่าจะแบบ กราฟนี่จะดิ่งสูงขึ้นไปปี๊ดหรือจะลงข้างล่าง เนี่ยคุณกำลังวางกลยุทธ์แล้วกำลังทดสอบทักษะ skill ของคุณหลายๆอย่างเลย ใครเขาจะเป็นยังไง ใครเขาจะไปตามแนวไหนอะไรยังไงอ่ะ คุณก็โอเคนะ ก็ฟังนะ ก็ได้ยินนะ แต่คุณยังนิ่งอยู่ แต่คุณยังรู้สึกว่ามันถ้าตามเขาแล้วมันยังไม่มั่นใจ ขอให้เป็นทักษะของตัวเองดีกว่าเอาแบบมั่นคงดีกว่าจิตของคุณใจของคุณเนี่ยแบบคุณนิ่งแบบมั่นคงมากๆในตอนนี้คือยังไม่ใช่จุดที่คุณจะ ยังไม่ใช่จุดที่คุณจะเทรด พูดอย่างเงี้ยยังไม่ใช่จุดที่คุณจะเทรดมันต้องนิ่งไว้ก่อนมันยังไม่ใช่อ่ะอย่าพยายามฝืนเพราะมันไม่ใช่คุณรู้สึกแบบนั้น แต่พอถึงจังหวะที่มันใช่แล้วเดี๋ยวมันกระโดดเลยเดี๋ยวคุณจะรู้เลยมันจะไปในทิศทางไหนเนี่ยเป็นลักษณะของนั้นสำหรับอย่างนั้นนะสำหรับคนเทรดแต่สำหรับคนที่ไม่เทรดล่ะ สำหรับคนที่ไม่เทรดก็คือคนที่ ตอนนี้กำลังมองเกมชีวิตอะมองเกมมองสังคมภายนอกมองสถานการณ์ภายนอกมองเศรษฐกิจโดยรวมมองอะไรทุกอย่างอะมองแบบนิ่งๆไม่ใช่ว่ามองเฉยๆนะมองแบบเอามาทบทวนแล้วก็มาไตร่ตรองในการใช้ชีวิตในการที่จะคิดว่าเราจะลงทุน จะไปต่อไหมหรือจะอยู่แค่ตรงนี้หรือจะพอหรือจะตัดสถานการณ์นี้ เนี่ยถ้าไม่ใช่เทรดก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจก็ได้นะว่าจะไปต่อไหมในธุรกิจเนี้ยจะประคับประคองมันไปต่อดีไหม หรือว่าจะตัดแล้วไปทำธุรกิจอื่นอาชีพอื่น แต่ในใจของคุณอ่ะคุณรู้สึกว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็คือยังไม่ต้องคิดอะไรอ่ะยังไม่ต้องคิดอะไรมากเลยก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนดูสถานการณ์ก่อน แต่ในการดูสถานการณ์ของคุณเนี่ยมันก็เป็นการปรับกลยุทธ์คอยดูว่ามันช่วงจังหวะตรงนั้นตรงนี้คอยเก็บแต้ม พอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระแสตรงนี้มาอ่ะพอถ้ากระแสตรงนี้มามันอยู่ในมือของเราอ่ะกระแสมันอยู่ในมือของเราเราก็ค่อยจัดเข้าไปให้มันเต็มที่เต็มกำลังเนี่ยเหมือนคุณดูเชิง พลังงานในวันนี้นะเหมือนดูเชิงแล้วเป็นคนที่แบบมีทักษะมีทักษะที่แน่มากๆเลยนะดีแล้วล่ะแม่บอกว่าดีดีมากๆเลยในตอนนี้อย่าทำอะไรด้วยความรู้สึกที่มันเร็วจนเกินไปอะถ้าจิตวิญญาณข้างในของคุณความรู้สึกของคุณข้างในอะรู้สึกว่ามันต้องนิ่งก่อนก็คือนิ่งแหละ ข้างในของคุณนะเขาจะแบบ จิตวิญญาณข้างในอะนะไม่ใช่ความคิดนะจิตวิญญาณข้างในคือความรู้สึกจากใจของคุณเลยเนี่ยมันบอกมันต้องนิ่งอะถ้าขืนคุณทำอะไรไปสักอย่างอะมันจะอึดอัดมันจะบีบคุณเลยว่าให้อึดอัด บางทีอาการกระทำของคุณมันจะหายใจหายคอไม่ออกเลยเพราะว่าข้างในเขาบอกว่ามันยังไม่ใช่เธอต้องนิ่งเนี่ยคุณจะสัมผัสหรือสังเกตทรายและก็สัญญาณจากตัวตนข้างในของคุณได้ชัดเจนจากเรื่องนี้นะคะดังนั้นในตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกแบบมันต้องนิ่งนิ่งก็คือนิ่งอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมากดดันอะไรนี่นิ่งก็คือเสมอเสมอตัวแล้วมันก็ยังพอไปได้อะไรอย่างเงี้ยพอมีจังหวะที่ดีเดี๋ยวเราค่อยจัดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยนะความรู้สึกของคุณประมาณนั้นเลยแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ไพ่ก็อยากจะบอกว่า นิ่งช้าๆได้พาเล่มงามและจะได้แบบเล่มใหญ่ด้วย <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะไพ่อยากบอกอะไรอีก วางแผนวางกลยุทธ์จริงๆด้วยแหละ ราชินีถือถ้วย แล้วก็ Temperance แล้วก็ The Sun ชัดเจนนะ ตอนนี้ถ้าสถานการณ์ของคุณน่ะ ถ้าข้างในของคุณบอกว่าเราต้องนิ่งนะ ดูกลยุทธ์ไปก่อน วางกลยุทธ์ไปก่อน เก็บทักษะ เก็บเขาเรียกว่า เก็บความรู้ เก็บองค์ความรู้ต่างๆอ่ะไปก่อน แล้วเพิ่มทักษะของตัวเอง เพิ่มความรู้ของตัวเองไป เพิ่ม skill ของตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนในช่วงนี้ เป็นอะไรที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม เป็นอะไรที่ต้องแบบ วางกลยุทธ์ทุกอย่างเลยนะ ถ้าคุณวางให้ผ่านช่วงนี้ไปได้อะทุกอย่างมันจะ perfect มากๆเลยในชีวิตของคุณ คุณต้องการอะไรอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรอะมันจะได้ตามที่คุณต้องการ แล้วเป็นได้แบบ เรียกได้ว่าชิ้นใหญ่อะ ได้ปลาใหญ่ประมาณนี้เลยนะ คุณจะได้ปลาใหญ่เพราะไพ่สองใบนี้ สองใบนี้ประกบกันเนี่ยไฟ passion passion คือความหลงไหล คือไฟ คือแรงบันดาลใจ คือทุกอย่างที่มันเป็น power มันคือเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อน คุณจะได้เชื้อเพลิงเข้ามาเติมแบบเต็มถัง เปรียบเทียบอะมันเป็นพลังงานที่คุณจะได้รับแบบโอ้โหเยอะมากๆอะ คนเราจะได้รับพลังงานอะไรเยอะมากๆ ก็จากสิ่งที่เราแบบมีเป้าหมายไว้วางไว้แล้วเราประสบความสำเร็จ เราได้ตามที่เราหวัง เราได้ตามที่เราตั้งไว้นั่นแหละมันคือ power ถึงแม้มันจะเป็น power จากเงินอย่างเงี้ย เป็นเงินจากภายนอกนะจำนวนเงินที่คุณได้มาอาจจะ100,000 บาทยกตัวอย่าง อาจจะ100,000 บาทอย่างเงี้ย แต่ power ข้างในของคุณนะมันตีมูลค่าไม่ได้เลยอะ่ะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกเดียวกับคนที่ได้1 ล้านบาท10 ล้านบาทอะประมาณนั้นเลย คุณจะต้องดูแบบข้างในนะ เพราะว่าข้างในของคุณอะมันจะได้พลังแบบเยอะมากๆ หลังจากในช่วงนี้มันเหนื่อยๆเนาะ ถ้าบางคนรู้สึกว่าเหนื่อยๆนะ อีกสักพักหนึ่งอะถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ประคับประคองตัวเองไปให้ดีอย่าใจร้อนก็พอนะคะ ปรับสมดุลคอยอะไรอย่างเงี้ยให้ดีนะ โอ้โห ทุกอย่างจะแบบเนี่ยเป็นปี๊ดขึ้นอย่างนี้เลย มันจะเป็นแบบว่าพุ่งทะยานไปเลยแบบ มีความสุขมากๆ คุณจะมีความสุขมากๆ คุณThe Chariot The Chariot กับไพ่เจ็ดดาบ ในตอนนี้ก็ต้องนิ่งๆไว้ เงียบๆไว้ อะไรที่คิดอยู่ในใจก็ไม่ต้อง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปกระตกกระตากอะไรหรอกนะ ไม่ต้องไปพูดอะไรเพื่อรักษาระดับพลังงาน พอทีนี้ถ้าเราคิดอะไรแล้วเราเอาไปพูดไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนที่คิดต่างอะทำให้พลังงานความคิดของคุณ หรือเป้าหมายของคุณน่ะมันถูก drop ไปจากคนที่เห็นต่าง ดังนั้นอะไรที่มันคิดแล้วรู้สึกว่า เรามัน flow กับการคิดแบบเนี้ยก็เราก็คิดของเราเนี่ยแล้วก็ยิ้มของเราอยู่ในใจนี่แหละ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรนะ เหมือนคุณแบบ เหมือนมีการวางแผนสูงมากๆ ช่วงนี้เป็นช่วงของการวางแผน ช่วงนี้ของคุณนะ คือสรุปแล้วนะ เป็นช่วงแห่งการวางแผน ชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่วางแผนให้ดี วางแผนให้ดี ถ้าไม่วางแผนทุกอย่างมันก็อาจจะผิดแผนได้ แต่ถ้าคุณวางแผนมันจะเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ นี่เลย ตามหน้าไพ่แบบนี้เลยนะคะ และขอให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมอีก3ใบนะคะ The Chariot เมื่อกี้เห็นไหมก็คือไพ่ของขุนพลไพ่ของคนที่มี power ไพ่ของคนที่แบบโอ้โหแบบพุ่งทะยานอะ move ตัวเองไปแบบเต็มกำลัง คุณอยากจะไปแบบเต็มกำลังใช่ไหม จริงๆอะใช่ เพราะมีไพ่เจ็ดดาบนะคะ แล้วก็ราชินีถือเหรียญ ขอดูซิไพ่7ดาบขอขยายหน่อย ขึ้นบ่อย ขึ้นบ่อย7ดาบคือ10ไม้เท้า10ไม้เท้ากับ The Empress แล้วก็9เหรียญ ในใจลึกๆของคุณที่ไม่ได้บอกใครเลย คุณรู้สึกว่าโอ้โหนี่มันแม่หมอการวางกลยุทธ์ในครั้งเนี้ยนะมันไม่ใช่แค่วางอย่างเดียวมันยากเหลือเกินอะนี่ในการเรียนรู้การใช้ชีวิตในช่วงนี้มันยากนะแม่หมอมันยากมาก คุณแอบคิดในใจอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วอะลึกเข้าไปอีกอะไอ้ถ้าคุณแอบคิดในใจว่ามันยากมากๆอะ ไปถามข้างในลึกๆไม่ต้องถามหรอกคุณจะสัมผัสได้ว่าคุณจะบอกตัวเองว่าได้ มันต้องสำเร็จสิมันต้องได้สิมันก็มีอยู่แค่เนี้ย มันก็มีอยู่แค่เนี้ยมันไม่เชื่อใจตัวเองจะไปเชื่อใคร ใช่ไหมไม่เชื่อใจตัวเองจะไปเชื่อใครถ้าคุณไม่มีความมั่นใจเลยแล้วคนอื่นมาบอกว่าโอ้โหคุณจะประสบความสำเร็จอะเขาก็เป็นคำที่พูดแล้วลอยๆกระทบคุณไปแล้วก็ผ่านไปเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดคุณน่ะรู้สึกว่าคุณทำได้แล้วคนอื่นบอกว่าเธอทำไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ได้เชื่อเขาว่ามันเพราะว่าข้างในอะ มันย้อนแย้งใช่ไหมข้างในมันบอกว่าฉันจะต้องประสบความสำเร็จ แต่เดี๋ยวเหอะฉันจะประสบความสำเร็จแบบมั่นคงฉันประสบความสำเร็จแบบถาวรแล้วมันจะเป็นฐานที่ประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆดังนั้นก่อนที่คุณจะไปในลักษณะนั้นได้เนี่ยนะคุณจะต้องวางกลยุทธ์กลับมาที่กลยุทธ์กลับมาที่การวางแผนให้เป็นระบบระเบียบให้ดีใจเย็นๆนิ่งๆเนิบๆแล้วทุกอย่างจะดีมากๆราชาถือเหรียญราชินีถือเหรียญไพ่เดอะซันโอ้โหเป็นไพ่ของความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์เป็นไพ่ของความสุขความสบายใจความเบิกบานใจแล้วก็พลังงานอันเต็มเปี่ยมคุณกำลังจะได้รับพลังงานที่เต็ม แม่หมอไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนมาให้เห็นถึงพลังและ power ที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ยแต่ณตอนนี้คุณยังรู้สึกว่ายังไม่ได้รับแต่คุณเหมือนเห็นแล้วเหมือนเห็นลิบหลี่แล้วเห็นแสงบางอย่างในชีวิตของคุณแล้วเห็น power เห็นทุกอย่างว่ามันจะต้องเป็นไปตามที่คุณต้องการเหมือนเห็นแล้วล่ะ เหมือนเห็นแล้วตอนนี้ก็คือเราก็โอเคในเมื่อเราเห็นแล้วแสงมันไม่ไปไหนหรอก สิ่งที่เราเห็นน่ะ มันเหมือนเป็น ปลายอุโมงค์เหรอเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์อ่ะอย่างไรเราก็รู้ทางออกแล้วล่ะนะไม่ต้องรีบวิ่งไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องอะไรค่อยๆเดินค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปแบบออกไปเจอแสงสว่างแบบสูดแบบโอ้โหลมหายใจแบบสูดลมหายใจแบบสดชื่นอะไรแบบนี้ไม่ต้องไปล้มลุกคลุกคลานอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้เลยตามที่ไพ่บอกทุกอย่างมันจะดีนะคะนิ่งๆไว้ทุกอย่างจะดีเองก็วันนี้คลิปนี้ก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ